สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูฟุกอีกครั้งนะครับในวิชาศิลปะนะครับหรือว่าทัศนศิลป์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ใหม่เนาะก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ เป็นเรื่องราวของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวาดภาพระบายสีเนาะเรามาดูกันนะครับว่าภายในบทเรียนนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ โอเคเรามาดูความเป็นมาและแนวทางปฏิบัตินะครับ ความเป็นมาการวาดภาพเป็นสิ่งซึ่งแสดงออกถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ทางศิลปะของมนุษย์เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดความคิดความรู้สึกในจิตใจของตัวเองสื่อสารออกมาเป็นรูปผลงานทางศิลปะ มนุษย์ทำการวาดภาพกันมาหลายยุคหลายสมัยนับตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นเวลายาวนานนับหมื่นปีมาแล้ว ความเป็นง่ายๆก็คือการศิลปะเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ ถ่ายทอดอารมณ์หรือว่าด้านจิตใจของมนุษย์ออกมาเนาะออกมาเป็นรูปภาพหรือว่าออกมาเป็นชิ้นงานต่างๆเนาะแล้วก็การวาดภาพหรือว่าการออกแบบ ผลงานต่างๆเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณยุคดึกดำบรรพ์เนาะอันนี้คือสรุปคร่าวๆเนาะส่วนต่อไปเป็นแนวทางปฏิบัติครับโดยทั่วไปแบ่งออกเป็น2ลักษณะดังนี้ อย่างแรกนะครับก็คือการวาดภาพได้แก่การวาดภาพลายเส้นด้วยวัสดุประเภทปากกาดินสอหรือวัสดุในลักษณะคล้ายคลึงกันกระทำโดยการขูดขีดเขียนลากบนพื้นระนาบเพื่อให้เกิดรูปรอยตามต้องการเหมือน เห็นภาพด้านขวามือไหมเอ่ยคืออย่างนั้นเลยเนาะก็คือการ ใช้วัสดุปากกาดินสอหรือวัสดุในลักษณะคล้ายคลึงกันเนี่ยเอามาวาดเขียนเนาะเอามาขูดขีดให้มันเป็น รูปภาพขึ้นมาเนาะต่อไปการระบายสีนะครับ2คือการระบายสีได้แก่การทาระบายหยด ป้ายแต้มสลัดด้วยการใช้พู่กันนิ้วมือหรือเครื่องมืออื่นๆเพื่อให้เกิดสีสันและค่าของสีตามความต้องการการระบายสีเนาะก็คือการใช้พู่กันหรือว่านิ้วมือหรือว่าของที่สามารถใช้ได้เนี่ยมาจุ่มสีแล้วก็ทาลงไปเนาะทาสลัดหยดป้ายได้หมดเลย แล้วก็พิมพ์ก็ได้นะอย่างเช่นเอาใบไม้มาจุ่มสีแล้วก็ปะลงไปนี่คือการพิมพ์เหมือนกันเนาะ โอเคต่อไปนะครับ ต่อไปเครื่องมือและอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีเนาะเรามาดูกันแรกก็คือดินสอและปากกาครับ1ดินสอดำใช้ร่างภาพก่อนลงมือระบายสีปกติแล้วดินสอดำมีไส้อยู่3ชนิดด้วยกันคือ ชนิดแข็ง H เหมาะสำหรับใช้ในงานเขียนแบบ 2 ชนิดปานกลาง HB ใช้สำหรับงานเขียนทั่วไป 3 ชนิดอ่อน B ใช้สำหรับร่างภาพและแรงเงาหรือลงลายเส้นซึ่งมีความอ่อนแก่ไม่เท่ากันการวาดภาพระบายสีในระดับชั้นนี้อย่างน้อยควรใช้ดินสอ2ชนิดดังนี้ ชนิดแรกก็คือ 2B หรือว่า 2B นะครับก็คือดินสอที่เราใช้ทั่วไปเนาะเป็นชนิดที่อ่อนปานกลางลบง่ายไม่ดำจนเกินไปเหมาะสำหรับการวาดภาพ ในขั้นตอนการร่าง เราอาจจะเคยได้ยิน 2B เนาะมันมีความอ่อนแก่ปกติเนาะซึ่ง เราอาจจะเคยได้ยินว่าตอนเราสอบโอเน็ตหรือว่าสอบ ที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาจะให้ใช้ดินสอ 2B เนาะเพราะว่าพอเราใช้เนี่ยถ้าเราขีดลงไปเนี่ยมันสามารถลบออกได้อย่างง่ายดายเนาะมันมีความเข้มในระดับปกติแล้วก็สามารถลบได้โดยที่ไม่เลอะเทอะเนาะเขาจึงนิยมใช้ 2B ในการร่างภาพหรือว่าในการสอบกันซะส่วนใหญ่เลย ก็คือเป็นดินสอมาตรฐานของการสอบหรือว่าการร่างภาพเลยเนาะอันนี้ต่อไปชนิด 4B หรือว่า 4B หรือว่า 6B นะครับเป็นชนิดที่อ่อนกว่าชนิด 2B เหมาะสำหรับการแรงเงาภาพหรือว่าเส้นเพื่อลงน้ำหนักภาพอันนี้คือ 4B กับ 6B เนาะก็คือใช้แรงเงาแต่ว่ามีน้ำหนักน้อยกว่า 2B เนาะ 2B ก็คือดินสอทั่วไปของเราเนาะ ส่วน 4B กับ 6B นี่ใช้ในการแรงเงาภาพอย่างเดียว ส่วนในสอ H เนี่ยครูเคยเห็นเหมือนกัน H เนี่ยคือจะเป็นไส้ดินสอที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็พอเราขีดลงไปเนี่ยเราไม่สามารถลบให้มันสะอาดได้เพราะว่ามันจะมีความเข้มของน้ำหนักของสีดำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะมากก็คือมันลบไม่ออกเลย ไม่สามารถลบให้ออกลบให้สะอาดได้ก็คือ ค่อนข้างยากเลยทีเดียว ต่อไปนะครับ ต่อไปคือการใช้และการเก็บรักษาเนาะดินสอดำชนิด 2B ใช้สำหรับร่างภาพที่เราต้องการมองเห็นรูปลักษณะโครงร่างของภาพ เพื่อจะระบายสี หรือว่าเส้นแรงเงาดินสอที่ใช้สำหรับร่างภาพต้องเหลาปลายดินสอให้เรียวแหลมสม่ำเสมอเวลาร่างภาพควรร่างเบาๆก่อนเพราะจะลบออกได้ง่ายและไม่เกิดรอยสกปรก ดินสอดำชนิด 4B และ 6B ใช้สำหรับแรงเงาหรือวาดเส้นเมื่อภาพนั้นไม่ต้องการใช้สีระบายจะแรงเงาหรือลงน้ำหนักอ่อนแก่หรือมีเงาดำมากน้อยเพียงใดก็ได้แล้วแต่ความต้องการ อันนี้ก็คือการเก็บรักษาดินสอ 2B กับ 6 4 และ 6B เนาะ ต่อไปดินสอแต่ละแท่งเมื่อเลิกใช้งานแล้วควรเหลาใหม่เพื่อเตรียมไว้ให้พร้อมที่จะใช้งานในคราวต่อไป ทั้งนี้ควรเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยโดยเอาปลายดินสอขึ้นเพื่อไม่ให้ปลายดินสอหักอันนี้คือขั้นตอนการเก็บรักษาเนาะ ก็คือถ้าเรามีที่ใส่ พวกดินสอเนี่ยเราก็เอาดินสอใส่ลงไปเนาะโดยที่เอา ส่วนของตูดดินสอหรือว่าส่วนปลายของดินสอเนี่ยลงไปก่อนเนาะแล้วก็ให้หัวแหลมๆเนี่ยมันอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็เขาแนะนำมาว่าให้เราเหลาเนาะเหลาก่อนแล้วก็เก็บไว้ทุกครั้งเนาะเหลาแล้วก็เก็บเนาะแต่ว่ากูคิดว่าเราไม่ควรเหลาให้มันแหลมมากจนเกินไปอาจจะเหลาให้มัน พอดีพอดีเนาะไม่ต้องให้ใช้ได้ให้มันพอที่จะใช้ได้ไม่ควรที่จะเหลาให้แหลมเกินไปเพราะว่าถ้าเหลาแหลมเกินไปเนี่ยมันจะหักง่ายเนาะสมมติว่าถ้าเราพลาดไปโดนขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะทิ่มเราก็ได้หรือว่ามันอาจจะหักไปง่ายๆเลยก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้เสียของง่ายๆเนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไป2ปากกา การใช้ปากกาวาดภาพลายเส้นจะดูแปลกตาแตกต่างจากการใช้ดินสอดำ นอกจากแตกต่างแล้วยังมีความหลากหลายของลายเส้นด้วย ปากกามีให้เลือกหลายแบบแบบแรกก็คือปากกาคอแร้งหลายขนาดปากกาคอแร้งเนาะ เราจะสังเกตว่ามันจะมีลักษณะเป็นคอ เป็นหัวที่ยื่นออกมาเนาะ ยื่นออกมาจากตัวของปากกาเนาะซึ่ง ผมคิดว่าปากกาหัวคอแร้งนี่น่าจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงเนาะ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของหัวด้วยเนาะ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆต่อไปปากกาปลายสักหลาดเนาะก็คือปากกาแบบทั่วไปที่เราเห็นกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปากกาตัดเส้นหรือว่าปากกาอะไรอย่างงี้ก็คือเป็นปากกาทั่วไปเลย ไปนะครับ การใช้และการเก็บรักษา เมื่อใช้ดินสอร่างภาพให้ได้เค้าโครงและลักษณะตามที่ต้องการแล้ว ใช้ปากกาลงเส้นตามแบบร่างที่ร่างโครงด้วยดินสอไว้แล้ว ถ้าเป็นปากกาคอแร้งต้องจุ่มหมึกแล้วเขียน บนเศษกระดาษก่อน เพื่อไม่ให้หมึกเยิ้มเกินไป แล้วจึงนำมาวาดภาพลงเส้น ลงน้ำหนักตามต้องการอันนี้ก็คือการใช้เนาะ ใช้ปากกาแบบแรกหรือว่าแบบสักหลาดเนี่ยก็คือเราต้องใช้ดินสอในการร่างก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะได้เอาปากกาเนี่ยเขียนทับลงไปถูก ซึ่งปากกาหัวสักหลาดเนี่ยมัน ส่วนใหญ่แล้วมันจะหมึกมันจะไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเรา ต้องการความชัวร์เนี่ย เราอาจจะเอาปากกาเนี่ยไปขีดในกระดาษเปล่าๆ หรือว่ากระดาษเหลือใช้ก่อนก็ได้เนาะ เพื่อไม่ให้หมึกมันเยิ้มลงมาในผลงานของเรา แต่ถ้าเป็นปากกาคอแร้งเนี่ย เราควรที่จะเอาปากกาเนี่ยไปขีด ไปเขียนออกข้างนอกก่อนเนาะ เพราะว่ามันอาจจะมีน้ำหมึกคาอยู่กับตรง หัวปากกาตรงด้านของปลายปากกาด้านบนเนาะ ถ้าเราเขียนลงไปโดยที่เรายังไม่ได้เช็คเนี่ย มันอาจจะทำให้ผลงานเราเสียได้เนาะ แล้วก็หมึกเนี่ยอาจจะทำให้เปื้อนงานของเราได้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ เอาไปเขียนลองเขียนดูก่อนที่กระดาษที่มันไม่มีอะไรเนาะ ต่อไป วิธีการเก็บรักษานะครับปากกาทุกชนิดเมื่อใช้เสร็จแล้วให้ปิดฝาทุกครั้ง หัวปากกาคอแร้งที่ใช้งานแล้วให้ล้างด้วยการแช่น้ำอุ่น หรือน้ำยาทำความสะอาดและใช้เศษผ้าเช็ดให้แห้งก่อนเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย อย่าทิ้งไว้จนหมึกแห้งติดปากกานานเกินไป เพราะจะทำให้ล้างออกยากอันนี้คือข้อ การเก็บรักษาของปากกาหัวแร้งเนาะก็คือ พอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยปากกาหัวแร้งเราควรถอดเนาะถอดแล้วก็เอาไปล้างด้วยน้ำอุ่นเนาะเพื่อไม่ให้มีน้ำหมึกติดค้างอยู่ตรง ปลายที่เอาไว้ปล่อยน้ำหมึกออกมาเนาะถ้า เราเก็บโดยที่ไม่ล้างเนี่ยมันจะทำให้ ล้างออกยากเนาะแล้วก็เปื้อนด้วยหรือไม่น้ำหมึกเนี่ยอาจจะไปคาอยู่แล้วทำให้ใช้ต่อไม่ได้อีกเนาะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะล้างเนาะหลังใช้เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปยางลบและเครื่องมือช่วยตีเส้น ยางลบควรใช้ยางลบที่ใช้สำหรับดินสอดำโดยเฉพาะซึ่งเป็นยางลบชนิดอ่อนมีขนาดและรูปทรงที่แตกต่างกัน การใช้และการเก็บรักษานะครับ วิธีการใช้ยางลบให้ถูเพียงเบาๆไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าลบไม่ออกจึงค่อยถูแรงขึ้น เมื่อลบเสร็จแล้วให้ใช้เศษผ้าสะอาดหรือแปรงปัดเศษยางลบออก หลังจากเลิกใช้งานควรเอาเศษผ้าหรือกระดาษทิชชู่เช็ดให้สะอาดทั่วทุกด้านแล้วเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยครูเห็นหลายคนเลยพอเราใช้ยางลบเนาะชอบตวัดชอบลบแบบไปสองทิศทางก็คือ ไปด้านหน้าแล้วก็กลับมาเนาะซึ่งอันนี้เป็นวิธีการลบที่ผิด เพราะว่ามันจะทำให้กระดาษที่เราวาดเนี่ยขาดได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามันจะมีแรงกระชากมาจากสองด้านเนาะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะลบ ใช้ยางลบลบในทางทิศทางเดียวอย่างเช่นถ้าเราลบไปด้านหน้าเนี่ยก็คือพอเราลบไปด้านหน้าเสร็จปุ๊บให้เรายกมือออกแล้วก็กลับมา ลบแบบไปด้านหน้าใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มันกระดาษมันขาดเนาะ ถ้าใช้วิธีนี้มันจะง่ายกว่าการ ลบแบบสองทิศทางซึ่งมันจะทำให้กระดาษขาดง่ายเนาะ โอเคนะครับ ต่อไป สองเครื่องมือช่วยตีเส้นนะครับหรือว่าไม้พวกไม้โปรเทคเตอร์เนาะต่างๆที่มีลวดลายแล้วก็ไม้ โอเคได้แก่ไม้บรรทัดและไม้ฉากสามเหลี่ยมควรเลือกไม้บรรทัดที่แบ่งความยาวเป็นมาตราส่วนนิ้วและเซนติเมตรอย่างชัดเจนส่วนไม้ฉากไม้สามเหลี่ยมอาจจะเป็นเซลลูลอยด์พลาสติกหรือชนิดไม้ก็ได้แต่ควรใช้ชนิด ใสจะดีกว่าเพราะสะดวกในการวัดไม่แตกหรือหักง่าย อันนี้ก็คือ เครื่องมือช่วยตีเส้นหรือว่าไม้สามเหลี่ยมเนาะเราอาจจะเคยเจอกันมาแล้วเนาะ ในชั่วโมงของคณิตศาสตร์เนี่ยจะมีการให้ซื้อพวกไม้โปรเจคเตอร์ที่มันมีองศาอยู่ในไม้บรรทัดเนาะซึ่งไม้บรรทัดเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถนำมาวาดเป็นวงกลมหรือว่าอะไรก็ได้เนาะวาดเป็นวงกลมหรือว่าทรงกรวยก็ได้เนาะแล้วแต่เราเลยแล้วก็มันจะมีบรรทัดบางอันที่มันจะมีพวกรูปต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์อะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นจะเป็นของแบบเด็กๆเนาะ อันนั้นก็สามารถเอามาใช้ช่วยตีเส้นหรือว่าช่วยวาดได้เหมือนกัน เราต่อไปเรามาดูวิธีการใช้และการเก็บรักษากัน ไม้บรรทัดชนิดแบบแบนราบทั้งสองด้านควรใช้กับดินสอธรรมดา สองไม้บรรทัดที่มีด้านหลังลาดลงไปทั้งสองข้างควรใช้กับปากกา สีน้ำหรือหมึกดำ ต่อไป3ไม้ฉากสามเหลี่ยมมีไว้เพื่อใช้สร้างมุมโดยกำหนดองศาของมุมตามต้องการ 4เมื่อใช้ไม้บรรทัดและไม้ฉากสามเหลี่ยมเสร็จแล้วก่อนเก็บควรเอาเศษผ้าชุบน้ำเช็ดสีหรือหมึกที่อาจ หลงเหลือติดอยู่ตามด้านข้างของเครื่องมือออกให้หมดเสียก่อน อันนี้คือไอ้ข้อ4เนี่ยครูก็เคยเจอเหมือนกันเนาะที่ครูอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงก็คือครูเคยใช้ไม้บรรทัดเหมือนกันแล้วครูใช้หมึกปากกาหมึกเนี่ยในการตีเส้นเนาะ แล้วครูก็เก็บเอาไม้บรรทัดที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยไปเก็บเลยโดยที่ไม่ได้เช็ดทำความสะอาดพอตอนหลังเนี่ยครูต้องเอาไม้บรรทัดอันนี้มาใช้ต่อเนี่ย มันทำให้หมึกอันเก่าที่ครูไม่ได้เช็ดเนี่ยมันทำให้ผลงานเปื้อน ซึ่งเป็นเปื้อนเป็นแนวยาวเลยทำให้ครูต้องทำงานนั้นใหม่ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดเนี่ย ก่อนหรือว่าหลังใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราควรที่จะเอาผ้ามาเช็ดตรงขอบๆก่อนเนาะไม่ให้มันมีหมึกตกค้างตรงขอบๆเนาะเพราะไม่งั้นถ้าเราเอามาใช้ในงานต่อไปเนี่ยมันจะทำให้งานของเราเสียได้เนาะเหมือนที่ครูเคยโดนเนี่ยแหละ โอเคต่อไปนะครับ ต่อไปกระดาษและแผ่นรองเขียน กระดาษวาดภาพหรือว่าเรามาดูอันแรกนะครับ กระดาษบลูฟ กระดาษบลูฟก็คือเหมาะสำหรับการวาดภาพด้วยดินสอ หรือถ่านชาโค เพราะเนื้อกระดาษนุ่มทำให้สามารถเกลี่ยน้ำหนักให้นุ่มนวลได้ง่าย และเส้นจะดำชัดเจน สามารถเกลี่ยน้ำหนักอ่อนแก่ได้ดี กระดาษบลูฟเนี่ยถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงกระดาษซับมัน อาจจะเคยเห็นใครที่เคยซื้อกล้วยทอดเนี่ยอาจจะเคยเห็นกระดาษซับมันก็คือกระดาษที่เอาไว้รอง พวกของมันๆเนาะแล้วก็ดูดซับน้ำมันเนาะ ซึ่งไอกระดาษบลูฟเนี่ย จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นแต่ไม่ใช่นะแต่จะคล้ายๆอย่างนั้นก็คือจะมีความบางของตัวมันเองอยู่ ซึ่งเราสามารถเอามาเกลี่ยสีซึ่งกระดาษนี้มันเหมาะกับการทำงานพวกงานแรงเงามากๆเลยอย่างเช่นการวาดของ แล้วก็แรงเงาของเนาะที่มีแสงกระทบอะไรเงี้ยมันจะทำให้วาดได้ง่ายมากแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือกระดาษมันจะบางมากๆเลย ถ้าโดน น้ำนิดเดียวก็คือขาดได้เลยแล้วก็ มันสามารถมันแล้วก็ถ้าเราทำมันยับนิดเดียวก็คือยับไปเลยไม่สามารถทำให้มันเรียบอีกได้ก็คือมันมีความบอบบางมากๆแล้วก็สีของกระดาษเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีขาวโดยปกติเนาะมันจะมีสีความสีเทานิดๆปนลงไปในกระดาษ แต่กระดาษบุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใสเท่ากระดาษซับมันนะมันจะไม่มองทะลุเท่ากับกระดาษซับมันแต่มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าไม่ใช่ โอเคต่อไปกระดาษปอนหรือว่ากระดาษวาดเขียนนะครับ อันนี้เป็นกระดาษที่เรารู้จักกันดีเนาะก็คือ กระดาษที่เราใช้วาดรูปในปัจจุบันเนาะก็คือควรใช้กระดาษที่มีความหนาระหว่าง60กรัมถึง100กรัม เพราะจะเหมาะสมสำหรับการวาดภาพทั้งที่ใช้ดินสอหรือระบายสี เนื้อกระดาษมีความหนามากกว่ากระดาษบรูฟใช่อันนี้ถูกต้อง ก็คือกระดาษบรูฟมันบางเนาะกระดาษปอนมันหนาอยู่แล้ว แล้วก็กระดาษร้อยปอนด์กระดาษปอนด์เนี่ยครูแนะนำอะไรอย่างหนึ่งคือพอเราวาดเนี่ยให้เรามองดูดีๆว่าด้านไหนที่มัน มีความละเอียดมากกว่าเพราะว่า บางทีเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งที่มันเป็นด้านที่ไม่ดีเนาะพอเราลงสีอะไรไปเนี่ยมันจะมีร่องของกระดาษที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะวาดรูปตรง หน้ากระดาษที่มันมีความเรียบปกติดีกว่า ครูอยากให้เราลองสังเกตดูเนาะ ต่อไปการใช้และการเก็บรักษานะครับ 1 พยายามอย่าให้กระดาษพับหรือมีรอยยับเพราะจะทำให้ไม่สามารถวาดภาพตามที่ต้องการได้ 2 ถ้าเป็นกระดาษชนิดแผ่นไม่ใช่เป็นเล่มควรจัดเก็บด้วยการห่อหุ้มให้เรียบร้อยเป็นปึกเดียวกันไม่ควรเก็บโดยวิธีม้วนกระดาษ ต่อไป2นะครับแผ่นรองเขียน มีไว้สำหรับ รองรับกระดาษมีลักษณะเป็นวัสดุผิวเรียบอาจจะเป็นแผ่นไม้อัดด้านบนติดตัวหนีบเพื่อใช้สำหรับหนีบกระดาษให้ติดอยู่กับแผ่นรองเขียนอันนี้ เป็นกระดาษรองเขียนเป็นแผ่นรองเขียนเนาะมีขนาดใหญ่กว่ากระดาษ จริงๆกระดาษขนาดของมันเนี่ยประมาณกระดาษ100 ปอนด์เลยแต่ว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย พอเราทำงานเนี่ยให้เราเอากระดาษ100 ปอนด์มาวางทับแล้วก็เอาสกอตเทป มาแปะรอบๆก็คือเราจะได้ กระดาษมันจะได้นิ่งๆเนาะนิ่งๆเนาะแล้วก็เราก็สามารถวาดรูปลงไปได้อันนี้คือ สิ่งที่ครูเคยทำเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ตอนเรียนม.ปลายที่ โรงเรียนวังไกลกังวลเนาะนี่คือที่ครูเคยเรียนมาก็คือจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ เราสามารถใช้คลิปหนีบกระดาษหนีบก็ได้เนาะแต่ว่าครูไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันจะไม่นิ่ง ครูแนะนำให้เป็นสกอตเทป ไม่ใช่สกอตเทปตามบ้านทั่วไปเนาะมันจะเป็นสกอตเทปสำหรับ งานศิลปะโดยเฉพาะพอเราลอกเนี่ยมันสามารถลอกได้ง่ายกว่าปกติ มันจะไม่ติดหนึบเหมือนกระดาษเทปทั่วไป ถ้ากระดาษเทปทั่วไปเนี่ยคือติดปุ๊บลอกปุ๊บขาดเลยก็คืองานเราพังเลยแต่ถ้าเป็นกระดาษ เทปของ งานศิลปะเนี่ยมันจะลอกง่ายไม่ติดหนึบมากแต่ว่ามันสามารถทำให้งานเราเนี่ยอยู่นิ่งได้ โอเคนะครับต่อไปการใช้และการเก็บรักษา 1. ควรตรวจดูว่ามีคราบสกปรกติดอยู่บนแผ่นรองเขียนหรือไม่ 2. ไม่ควรนำดินสอปากกาหรือสีมาขีดทับลงบนแผ่นรองเขียนและไม่ควรนำไปรองรับใบมีดหรือคัตเตอร์ 3. หลังเสร็จการใช้งานควรทำความสะอาดโดยการใช้เศษผ้าหรือกระดาษทิชชู่ให้เรียบร้อยอันนี้คือขั้นตอนและการใช้เนาะขั้นการใช้และการเก็บรักษานะครับ เอาเป็นว่าโอเคชั่วโมงนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ชั่วโมงนี้ไม่มีงานนะครับแต่ครูอยากให้เราส่งงานเก่าครูมาด้วยเนาะสำหรับใครที่ สมุดระบายสีหรือว่าสมุดรูปภาพอยู่ที่ครูเนี่ยเดี๋ยว วันศุกร์ที่6เดือน 8นี้ เดี๋ยวเรามารับ สมุดวาดภาพคืนที่โรงเรียนด้วยเนาะเดี๋ยวครูจะแจก กลับคืนไปให้เราไปทำงานเก่าที่ค้างๆอยู่มาส่งครูนะครับ โอเคนะครับช่วงวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ